บ้านด้านน่ะ
เห็นอยู่ว่าติ
เออเห็นอยู่
เจ้าเห็นข่อยฟ้อนบ่
บ่บ่เห็นฟอด
ว้ายข่อยไปทำพิธีฟ้อนย่างย่างอยู่หั่นแหล้ว
บ่ได้อยู่บ่ได้ตัวเดียวดิบ่
อ่า ว้ายเพิ่นให้มาก็โชคลาภก็ได้เห็น เทวดาเขียนให้สามหกแปดคักๆแล้วเว้ย
สามหกแปดดิ
เออเอาฝันว่าจังไดเว้าสู่ฟังดูคุณแม่
เอาสิให้แก้อยู่บ่
เอาแก้แก้ให้ฟังดู
อันงวดก่อนข่อยก็ฝันมันก็คิวๆได้นอกบ้านก็ยังว่าข่อยฝันว่ามื้อฝนตกแห้งๆกันน่ะ
เออ เออ
ข่อยฝันฝันว่าแห้งๆน่ะฝันว่าพ่อใหญ่อันนี่ล่ะอยู่บ้านนี่ล่ะข่อยบ่เคยฝันเราจะเกิดแต่พัดข่อยเกิด
เออ
ฝันว่าแบ้ตัวน้อยๆน่ะ ข่อยยืนอยู่เทิงเฮือน อันซ่อนเหล้าเลือดเต็มเหล้า ซ้อนข่อยเอิ้นคนมาเอาก็บ่มาเอาบาดนี้เราก็ล้มปุ๊บล้มภาพเป็น
เออ
อันหมามายองเราอีก หมาเนี่ยหกเจ็ดตัวนี่ล่ะทั้งดำทั้งแดง อันมันมันกัดเราน่ะมุนอุ้ยปุ้ย
เออ
แล้วแล้วลมใส่ขีดตัวมันตายแองแซง
เออ
ข่อยให้ไหนข่อยให้ข่อยเอิ้นคนมาผู้ใดกายไปก็บ่เอาเรา ให้จนได้ยินเสียงกันเงียบ
เออ
น้ำหูเมื่อขึ้นมาน้ำตาข่อยเปียกเปียเลียหนังข่อยให้ไรน่ะ
เออ
ข่อยไปถามอายุเราแล้วว่า อันแปดสิบห้าแปดสิบหก โอ้แปดสิบห้าเต็มแปดสิบหกอย่างนี่แหละว่าซั่น
เออ
เออแต่ว่าข่อยไปเว้าให้แม่อันออกฟังข่อยซื้อผู้ซื้อหยังเอาไปให้แต่น้าเพิ่นข่อยก็เว้าเพิ่นฟังอยู่
อืม
ข่อย ข่อยข่อยมักแปดแปดห้าแปดหกนี่ล่ะข่อยว่าจั่งซี้
อืม อืม
คันแม่นคันแม่นมันขึ้นก็จะมันแปดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดนี่ล่ะ
บ่ฮอด เอาแปดห้าฮอดแปดหก
เออ
โอ้ยมาฝันแม่นหยังกระดอกงวดก้อนกัน
เก้าเจ็ดสิบสี่ใบพุ่นล่ะโทรใบลอตเตอรี่ข่อยยังข่อยบ่ได้ทิมอยู่เดียวนี่
สู้ เอาบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งบ่แม่
บ่
บ่บ่
ได้แต่ต้นได้แต่ต้นอันเก้าหาเก้าเจ็ดเขาบ่ให้เขาเขาให้แต่หาเจ็ดเก้าไอ้วะ
ห้าเจ็ดเก้าโอ้เพิ่นได้โตด <laughs> ฮ่าฮ่า
ได้ เออได้ต้นเลขสองตัวก็บ่ถูกชุดเทื่อข่อยฝันมันออกตารางอะนะ
อ่า
บาดนี้ข่อยมาคืนเบิ่งสังเกตเขาว่าอันแนวเคยฝันเห็นเล่าเนาะแต่ว่ามาขึ้นรถมาขึ้นรถว่าซั่น ข่อยก็ไปป้ายขึ้นรถน้ำเล่าข่อยว่าป๊าดบ่รถไม่ไงแต่หีสิบ่ตีมันบอกข่อยว่าถึงว่าตรงนั้นนะตีก็ตั้งมันขึ้นมารถขึ้นมารถซั่น
ฮ่าฮ่าฮ่า เออ
ข่อยมาขึ้นบางบัดใดมันจะออกตัวข้างบนก็ยังว่า
เออ
ถ้าก็ดีข่อยซื้ออันทั้งบนมาซื้อเลขเขาบ่ให้ข่อยเขาบ่ขายข่อยยังมาหมื่นเนี่ย
อันหกแปดน่ะ
เกเก้าเจ็ดน่ะ
โอ้เก้าเจ็ดงวดเก้าเจ็ดเนาะ
งวดก่อนเออ
เออ
แต่ข่อยได้เลขอันข่อยได้ลอตเตอรี่สิบกว่าใบ
ป๊าดโถโถสั่ง
มีแต่เก้าเจ็ดแต่ข่อยเอาไปข่อยโอ้ยข่อยยังตรงมาอยู่ก็จะเอาไปเจ้าเบิ้งเด้อมึง
เออสร้างมาถึงรางวัลเนี่ยเนาะที่หนึ่งเนี่ยเนาะ
เออ เออ
ขอโทษนะ
บะบาดนี้อัน
พ่อใหญ่เราซื้อหยังก็พ่อใหญ่อันอายุหกสิบแปดน่ะ
บาดนี้ปุ๊บ หกหกสิบชื่อพ่อใหญ่สวง
เออพ่อใหญ่สวง
เออแล้วตายเองแสงตายเกลือขี้ตมเลือดแล้วท่านเต็มตัวเล่า
สิ
ข่อยหายนั่นจนว่าข่อยหูเมื่อคือเมื่อยังได้ยินเสียงเจ้าของไห้อยู่นั่นวะบ่เคยฝันนี่
สิบ่เอาศูนย์ใส่บ่คือแม่ศูนย์
จังจังว่า
ศูนย์หกแปดบ่หรือเอาหมาใส่เป็นอันสี่หกแปด
จักแล้ว
แต่ว่าเลขข่อยข่อยก็ปล่อยหกแปด
อืม
ตัวเดียวดิแม่
บ่ทางอื่นเด้
เออ ฮะ
ทางอื่นเด้ได้พูดมาบ่
ได้หกแปดคือกันดังทั่วประเทศอั้นไปแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยหาฟาดปอดเมื่อกูสิได้บ่ซั่น
ฮ่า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 
โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิได้ บอกอีป้อมซื้ออยู่
มี บอกให้สามอันหกแปดกับสามแปดละแปดหกกับสามแปดละสามแปดก็เป็นเลขล่างก็อั้นคือกันเนาะท่าน
แน่
อืม
ปูโอ้ที่ตาลอมน้องผัวข่อยเป็นฝันมาพี่นาง อันฝันมาเสาร์นั้นมางวยอวน เงาะ อวยงอนให้ข่อยเบิ่งเลขอยู่หัวแล้วตัวแดงยิ่งคือหาสี่กับหาสี่หกเลยซั่นเจ้าซื้อไว้นี่เด้อเพิ่นว่าโอ้ยกูสิมาหลายตัวแต่ถ้ากูซื้ออย่างละสิบตัวนี่ก็ดี
ห้า
หมดเงินแล้วแล้วว่าจังซี่
ห้าสี่หกว่าดิ
เออกับหาสี่กับหาสี่หก
เออ เออ
แดงอยู่อยู่งอนหัวอยู่หัวแล้วเขาปีนงอนให้เบิ่งตัวแดงแดงซั่น
สี่หกก็มีอยู่แต่ว่าย่านเป็นเลขล่างล่ะ
เออ
ห้าสี่หก
เออ
กับแปดหกว้าวงามเนาะแม่เนาะ
เออข่อยเห็นเจ้าไปอยู่วัดด้านน่ะนะอันเจ้าไปเทียบมาบอกคือจังอันไปนั่นคือเก่า
อ่า ตั้งไว้ท้ายทำล่ะ
โอ้เออเอา
งวดหลังข่อยก็ไปเลี้ยงผลไม้เทวดาข่อยก็ไปล้ำที่บ้านเนี่ย
บ่
เออเห็นข่อยล้ำบ่ฟ้อนอยู่หั่น
บ่ข่อยบ่ได้เห็นข่อย ลุกขึ้นมาเฮ็ดหยังก่อนฟ้าวอันไปธุระอยู่เลยบ่เห็นเจ้าเห็นเห็นเจ้าเขาไปอยู่วัดบันดาลมื้อเช้านี่
อืม อืมอันหมู่วางซั่นล่ะว่าอันเจ้าก็มาจังหันอยู่ว่าซั่น คือไม่ออก
เออไปอยู่ไปจังหันเอาน้ำไปทานน้ำเพิ่นสิบแพ็คกับ
โอ้สาธุ
เฮ็ดอันเออเอาเฮ็ดเขาไปหม้อหนึงเทิงเอาผู้เอาหมากแล้วไปเพิ่นซุปเปอร์เน็ตอันนั้น
เออ
อืม คันแม่นได้ก็สิได้หลายดอกถึงแม่ถึงเป็นล้านน้ำข่อยก็ถึงรางวัลที่หนึ่งแม่ก็สิยกไปให้โลดล้านหนึง
เออโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
แม่น ข่อยซื้อแล้วเด้อันเลขลอตเตอรี่เนี่ย
ตัวใดล่ะ
ก็หกแปดนี่แล้ว
หกแปดตัวเดียวเห็นบ่
ว้าวหกแปดตัวเดียวลอตเตอรี่ได้สี่ใบ
แปดหกมีบ่
บ่ซื้อซื้อโอ้ยโอ้ยซื้อแปดหกอายุเราแปดหกเนาะ
เออแปดสิบหกน่ะถือตัวตรง
เออซื้อแล้ว สี่ใบแล้ว
บานนี้ บานนี้เด็กน้อยวะเนี่ยมันมาน้ำพรมาส่งพรมาส่งน้ำแข็ง
อืม
เด็กน้อยอายุประมาณบ่ฮอดปีดอกสิว่าห้าหกเดือนนี่ละ
เออ
มันรถบอกเลข
เอา
มันบอกตัวใดฮู้บ่
เออ
งวดก่อนบอกเก้าเจ็ดตัวเดียวบอกแมวนะเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมือเช้านี่มันบอกวางไหนฮู้บ่แปดหกแปดหกแปดหกว่าซั่น
เออ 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 เออสาธุถึงได้แม่ให้ได้ไปวัดน้ำเพิ่นบ่ได้กินได้ทานเนาะ
ว้ายเด็กน้อยอายุห้าหกเดือนมาเว้าเปลี่ยนข่อยละวะบอกเลยอีกต่างหาก
เออ
บ้านนี้เขาสิซื้อได้บ่
ห้วยมันสิซื้อได้บ่เหรอบาทนี่
ซื้อได้บ่
เอาว่าจังไดก็เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอา
ไปซื้อกรุงเทพ แต่ว่าบ้าน
เอาเอาเท่านั้นแหละเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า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 
ขอบคุณหลายๆเอาโอเค
จ้าจ้า
เพราะว่าเลขอีมารีนี่มันบ่ค่อยเต็มเพราะเขาซื้อเงินสดแสดงว่าเขาซื้อมาแล้วแปดหก
อืม เอาโอเคโอเค
จ้า
โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเลย แม่นี้ฝันอีกแล้ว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 บาทเนี่ย ฝันว่าจังไหนเหรอเหรอ <laughs> เอฟ ซี แฟนช่องมาฟังฝัน ฝันอีกแล้วครับผมครับผม แม่แจ้งหรือแม่นี้ผู้เก่าละเพิ่นหลดฝัน ฝันว่าหมากัดพ่อใหญ่สวงมาท่านเพิ่นว่าพ่อใหญ่สวงอายุแปดสิบหกปีตายกระหม่องท่านแล้วให้น้ำมาท่าน แม่นี้ฝันแม่น แม่นี้หรือแม่แจ้งกันละงวดก่อนเราฝันว่าสู้เก่ามาหา คันสู้เก่ามาหามันออกมันบ่เป็นเจ็ดสี่ดีมันเป็นแต่เก้าเจ็ดแล้วท่านเราว่าออกกระหม่อง นะครับผม เอาแม่แจ้งนี่แหละมันค่อยแจ้งฝันแม่น งวดนี้เพิ่นฝันแล้วนะครับผม ฝันตัวใดนะปู่เยี่ยมเขียนให้เบิ่ง ปู่เยี่ยมเขียนให้ดูเขียนให้ดู เดี๋ยวไว้ละเป็นตัวเนี่ย เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผม ฝันเห็นพ่อใหญ่สวงหมากัด มุนหนุ่ยปุ้ยตายก็มองกันนะมันจะบ่เป็นศูนย์แปดหกป่ะล่ะ เอานี่เป็นอย่าง พ่อใหญ่สวงเราเป็นผู้ชายดิห้าแปดหก หรือหมาเอาน้ำหมากัดบ่สี่แปดหกน้ำบ่ อ่ะประมาณนี้นะครับเด้อ เราเป็นพ่อซ้ายตายก็มาก็เอาห้าแปดหกแล้วตายก็มาก็ศูนย์แปดหกกันมาหมากัดก็สี่แปดหก ไปพ่อกันอยู่วัด อีหยังก็ล่ะวัดปูน บ้านด้านละควันล่ะ โอ้ยสาวปีค่อยมาพ่อกัน นะครับผม เราก็เป็นคนกระจัวกระจวกจังสิล่ะ แม่นี้หรือแม่แจ้งนี่ล่ะซื้อเรา ฟานตัวเดียวนี่นี่หกแปดนี่ เอา คันคลิปนี้เป็นประโยชน์กับพี่กับน้องก็ไปหยิบลอตเตอรี่ออกนะครับ ออกจากแผงพอที่หาได้อยู่ดอกตัวสุดท้าย <laughs> มันคือคักคือเนี่ยแต่ว่าบาทเนี่ย เอาส่งข่าวกันด่วนๆได้ละครับ มาที่เลขแปดหกตัวเดียวว่าซั่นไปหยิบลอตเตอรี่แล้วเราว่าได้หลายใบแล้วได้สี่ได้สี่ใบหุ่นเอาว่า นะสิถึงรางวัลที่หนึ่งกันวะ อ่ะตามกันต่อกันเลยครับผม เอาตัวเดียวนี่ละ ผู้หนึ่งผัดฝันว่า เขาเขียนใส่งอนนี่ยังก็ ห้าหกสี่ว่าห้าสี่หกแดงจึ้งครึ่งอีกเอ้าไม่เขียนดอกตัวนี้ เอาแต่แปดหกนี่ละ คันมันออกไงมันออกซ้ำสา เนาะ เอฟ ซี แฟนช่องอ่ะฟังดูละครับให้เป็นประโยชน์ เว้ยปู่เยี่ยมก็กำลังงวงเงียงวงเงียรับโทรศัพท์อยู่ เนี่ยคนโทรเข้ามาเนาะ กวาดรับก็อัดไว้ให้ เอฟ ซี แฟนช่องฟังเลยล่ะ ฟังน้ำกันฟังน้ำกันปู่เยี่ยมว่า <laughs> ฟังน้ำกันเห็นน้ำกันเลยล่ะ อ่ะเห็นแล้วก็เอาไปพิจารณาซะละครับผม อย่ามันเข้ามันเข้าปังๆละอย่าสงสัย ถึงเวลามันไม่เข้ามันก็ไม่เข้าละนะครับผม ปู่เยี่ยมพารวยกัน เบิดเนี่ยสิทายทำให้เบิดแล้วล่ะครับบาทเนี่ย ทายไปหมองไหนมันก็มีแต่แปดหกหกแปดคือเก้าพี่น้องเอ้ย กันว่าเฮ็ดสูตรมันก็ลงหกแปดแปดหกคือเก้า สิบสูตรก็ลงอันเก่าล่ะครับ สูตรปู่เยี่ยมมันเป็นอย่างสั้น นี่นี่สองกำลังนี่เนี่ยมันสูตรปู่เยี่ยมนู่นนี่ ให้เห็นข้างๆนี่สองกำลังนี่มีแต่สูตรตัวเดียวนะครับผม ลงที่ตัวเดียวจะปังไหมจะปังไหมท่านละ เอฟ ซี แฟนช่องผู้ติดตาม จะปังไหมจะปังไหม ว่าได้เท่านี้เท่านั้นเนาะ โอ้ย งดงามคือเก่าล่ะครับผมธรรมชาติยามมื้อแลงก็ได้ เออเขาตัดออกไปเบิดแล้วละ โอ้ยก็ได้แปลนอักป้างล่ะครับบัดนี้ อ่ะพอดีมีสายเขานะครับเด้อ ให้รับสายนี้ก่อนบัดนี้ สวัสดีครับผม ปู่เยี่ยมพารวยครับ
สวัสดีครับเยี่ยมมาขอแนวทางโชคลาภจากปู่เยี่ยม
โอ้เดี๋ยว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 โทรมาจากไสนอ
อ๋อ